ขอมันได้ยังไงว่าต้นนี้ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนเนาะ พาพี่น้องมาปลูกกะหล่ำปีมื้อนี้ มาเบิ่งบ่าววัลย์เพิ่นปลูกกะหล่ำปีเนาะครับเนาะ ข้างหน้าบ่าววัลย์กำลังกะระยะความห่างเนาะครับเนาะ ได้แถวสองแถวพอแล้วเสีย ต้นมันใหญ่ ขุดหลุม ห้วย มันได้พอ 30 บ่ล่ะเสีย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 26 สองแถว 26 30 กว่าต้น เอาละซั่นนี่ ได้ 30 ต้น แต่ว่าผมก็สิปลูกเด้ ทางนี้พี่น้องนี่ ทางนี้เนาะ เดี๋ยวให้บ่าววัลย์เพิ่นปลูกก่อน ผมรออีกชุดหนึ่ง รออีกชุดหนึ่งเนาะ ชุดแรกให้บ่าววัลย์เพิ่นจัดการก่อน ปลูกไว้แต่กินพี่น้องเอ้ย มีกะหล่ำปีเนี่ยเราเก็บไว้ได้โดนพี่น้อง มันบ่อย แบบว่าหนาวๆมันก็เก็บได้เนาะ เก็บไว้ในห้องเฮาน่ะพี่น้อง ในห้องหน้าระเบียงห้องที่มันบ่สัมผัสกับอากาศในหนาวๆโดยตรงน่ะ ก็ได้พี่น้อง กะหล่ำปีนี่สุดยอดเลย บัดที่นี่สิลงมือปลูกเด้อพี่น้องเอ้ย ให้บ่าววัลย์มันปลูก เดี๋ยวผมจะถอดออกจากบล็อก ให้บ่าววัลย์มันจัดการโลด โอ้ ฮ้อน ฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ 5 โมงสิ 6 โมงแล้วว่า แต่ว่าอากาศมันฮ้อนเนาะครับเนาะ ลงมือเลยพี่น้อง บาดนี้ ให้บ่าววัลย์เพิ่นเป็นคนปลูกเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้เหล็กนี่เอามาตอกไว้ถ้ามุงหลังคามันเด้พี่น้อง เพราะว่ากลางเว็นแดดมันร้อน มุงหลังคา กะว่าจะเอากล่องไม้มุงหลังคาให้เพิ่นเนาะ ปลูกกะหล่ำปีนำกัน เอ้า เหลืออีกต้นหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวมาใส่
ของมันได้ยังไงวะ ต้นหาโล
<laughs> ต้นละ 5 โลดิ เฮ้ย ขาดต้นหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวไปถอนมาอีกก่อน
왜 가져왔어 이거?
15 더워 안 돼요. 32 ต้นพี่น้องเอ้ย 32 ต้นกะหล่ำปีเนาะ โอ้ย ซ้ำนี่ก็กินบ่หวาดบ่ไหวแล้ว พุ้น เหลือหลายพันผมกะไว้ ว่าจะปลูกแปลงใหญ่ หม่องนี้ว่าจะปลูกผักกาดขาวนี่ ผักกาดขาวสองแถวนี่พอ ทางพุ้นจะปลูกกะหล่ำปี แต่ว่ามื้อนี้บ่ปลูกดอก เอาไว้มื้อหน้า เฮ็ดเป็น EP 2 สู่พี่น้องเบิ่ง ปลูกพอกิน <laughs> บ่าวหนองบัว พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ไปพุ้นแล้ว ไปเก็บบักพริก เห็นบ่พุ้น โอ้ ย้านเขาฮ้าย <laughs> ฟ้าวเก็บน้ำไว้ขนาดท้องใสลากแล่นพุ้น เขาบ่ฮ้ายดอก พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ไปเก็บบักพริก บ่อนลาวถอนถิ่มเบิดแล้วบักพริก <laughs> บาดที่นี่สิเฮ็ดหลังคาเด้พี่น้อง ตอกไว้เลยแม่นบ่เสี่ยหลังคา เนาะ เดี๋ยวลุยหลังคาเลยพี่น้อง บาดที่นี่ พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่จีบกันอยู่ป่าพริกพุ่นพี่น้องเอ้ย ย่องกันใส่ป่ามะเขือ ป่ามะเขือมุ่นแล้วบ่ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวผมจะให้บ่าววัลย์มามุงหลังคามันเนาะ เอากล่องกระดาษมุงพี่น้อง บ่ให้มันสัมผัสกับแดดโดยตรงนะครับเนาะ เจอกันในคลิปต่อไปพี่น้อง บัดนี้สวัสดีครับ